แล้วก็รีดเงิน
โอ้เหมือนมันที่ให้ปล่อยโตปล่อยโตเลย100 กว่าคนเนาะ
ผัดอะไรครับ
ต้องมาผัดเลยนะ
ผัดหน่อไม้นะครับ
ดูที่มันติด
ผัดหน่อไม้นี่ครับ ผัดหน่อไม้ใส่อะไรครับ
หมูสับครับ
ผัดหน่อไม้ใส่หมูสับนะครับหน่อไม้ส้มนะครับหน่อไม้ดอง เมนูนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับ น้ำตาล
เอาหม้อสามมา หม้อสามมาใบหนึ่ง
คนไปก่อนครับคนไปก่อนครับ
ช่วยไหมคะ ไม้ดองหมูสับ
หม้อสามนะครับ หม้อสาม นี่นะคือหม้อสาม ใช่ไหม มาแล้วครับหม้อสามครับ
ว้าวว้าว ว้าวมาลองดูนะ
ผัดหน่อไม้ส้ม ใส่หมูนะครับ
หมูสับ
สุกแล้วครับผัดหน่อไม้ดองของเราครับ
รอก่อนสัก5 นาที
เดือดนะครับกบๆๆแล้วครับ วันนี้เมนูแนะนำนะครับหน่อไม้ดองนะครับไม่เคยลงนะครับ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เผ็ดถึงใจเลยนะครับ เผ็ดคอนะครับไม่ได้เผ็ดลิ้นนะครับกินหน่อไม้นะครับ ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ แต่ก็อร่อยครับ
ชิมยังเนี่ย
ยังไม่ได้ชิมเลย ว่ามันอร่อยยัง ชิมที่ว่ามันอร่อยยัง
ชิมอีกแล้วครับหันหลังอีกแล้วครับ
อร่อย
อร่อยแล้วครับโอ้โห
อร่อยเยี่ยมเลยอ่ะ
กุ๊กกระทะเหล็กบอกอร่อยนะครับ ใส่รสดีไปหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับเตรียมลงหม้อนะครับ ผัดหน่อไม้ลงหม้อไปแล้วครับร้อนๆเลยครับรีบมานะครับมาช้าหมดเร็วนะครับ เอาออกให้หมดครับ ไปพุ่น มาสาวกลับตัว ไปแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับ <coughs> วันนี้เสร็จไป 3-4 อย่างแล้วครับตามมาดูเลยครับ ทอดก็เสร็จไปแล้วครับหมูทอดไข่ต้มเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยครับ ผัดหน่อไม้ครับโอ้โห อายทวนๆเลยครับ นะครับ อันนี้แกงหน่อไม้นะครับ ใส่หมูนะครับ แกงส้มดอกแคเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ต้มจืดฟักนะครับ กำลังตักปลาใช่ไหมครับปลาอะไรทอดครับ
หวานครับ
ปลาหวานนะครับ ตักรอลูกค้าเลยนะครับเป็นถุงเป็นถุงเลยครับ อันนี้ก็หมูสามชั้นผัดพริกแกงเหมือนเดิมนะครับเสร็จไปก่อนเลยครับ ในหม้อนี่คืออะไร พะโล้นะครับ
อันนี้มันดีครับ
เคยกิน ผมเคยกินแต่ที่ว่า ยาแดงในโมเบิร์
กล้วยเหลืองอลามเลยอันนี้ สุกทุก หวีแล้ว อิ่มแล้วครับ วันนี้กินอะไรไปครับ
โอ้สองอย่างสามอย่าง
<laughs> เรียบร้อยกินไปหลายอย่าง
อร่อยทั้งนั้น
ลูกค้าก็ทยอยกันมาเปิดมาเปิดแล้วครับ หลอดยังไม่สว่างนะครับ
ไม่เปิดไม่บอก
ปลาดุกใส่แกงสายบัวเหรอ
ปลาทูใส่แกง
แล้วปลาดุกทำอะไร
ปลาดุกแกงป่าดิ
อ๋อแกงปลา คลิปสั้นๆไปแล้วครับ
บ๊ายบาย